สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับแจ็คโอเวอร์ไซส์นะครับ อยู่กันที่ช่อง OversideRider นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ชลบุรีนะครับดอนหัวล่อพามาชมของดีดอนหัวล่อนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่อยากชมรถสวยๆ รถซิ่งๆ แต่งแนวต่างๆ อะไรเงี้ย ก็ช่วยคอมเมนต์มาในช่อง YouTube นะครับ ใต้คลิปที่เราลงไป ก็จะมีทางแอดมินบอยแอดมินดำแล้วก็ตัวผมเองนะครับ จะเข้าไปตอบในช่อง YouTube และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็เป็นทางเพจแว้นไรเดอร์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ เพื่อให้ ยอด ไลค์ต่างๆ เราได้ขึ้นไปเยอะๆเยอะๆขึ้นไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้หารถสวยๆมาให้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มา ดอนหัวล่อก็มารู้จักกับน้องกันเลยกับรถที่เขามาให้ชมวันนี้นะครับนะ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ก็เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
ครับผมต้อมครับพี่ชายของช่างฟองวัชชาครับ
ช่างฟ้องวัดชากนะครับ ชื่อต้อมนะครับ เป็นพี่ชายของช่างฟ้อง
ครับ
วันนี้เอารถอะไรมาให้ชมเอ่ย
ดีม SuperCub ครับรถเชง 53
นี่ รถเชง 53 1,000 2,000 เมตร
1,000 เมตร2,000 เมตร
เดี๋ยวเฟี้ยวเลยนะ คันนี้ ก็ต้องบอกว่า รถเชงอันนี้คือ วิ่งกันที่ ดูไบนะ ทางประเทศไทยไม่มีให้วิ่ง
ตัวจริงรู้กัน
มี 1,000 เมตรที่ สนามช้างนะ
ครับ
ก็ คนรักสายนี้ก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะ ตรงนี้นะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่ารถเชงเป็นรถสภาพภายนอก ที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวานัก
ใช่
นี่แต่ว่าตรงแม่งได้อะแม่งเอาว่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง ก็ชุดสียังเป็น
สีเดิมจากสวนเลยครับ
สีเดิมจากศูนย์อยู่นะ
จากขี้ม้า
แล้วก็มีติด เทปซิ่ง
เพื่อไม่ให้ลมมันเข้า
นี่ไม่ให้ลมเข้าตามจุดต่างๆเทปซิ่งเทปซิ่ง แล้วก็ไล่มาชุดหน้าก็ยังเป็นชุดดามเบรก
ครับ โชกกึ่ง
เดิมๆนะ แล้วก็เป็นโช้คกึ่งไล่เบาตามสไตล์วัยรุ่น แล้วมีการถอดสายไม้ออก
ใช่
ใช่ป่ะ สายไม้ออกนะ ไม่ได้ใช้แล้วเห็นความเร็วแล้วกลัวนะ อันนี้โหลดโช้คมากี่นิ้ว
น่าจะประมาณ3 นิ้วได้นะพี่
3 นิ้วนะ
โดยประมาณเลยนะครับโดยประมาณ
โดยประมาณต้องบอกว่าเตี้ยแอกเลยนะเตี้ยมากนะแล้วชุดดัมเบรกก็มีการเจาะรูสล็อตต่างๆนี่
ใช่
อันนี้ทาง ช่างฟ้องทำเองเลยปะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำเองเลยกับมือเลยไล่เบานะ ของพวกนี้ก็ทำกันเองชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะแล้วก็ชุดล้อเป็นของอะไรเอ่ย
ของฟาคอนครับ
ฟาคอนนะ เขียวสวยมากนะสีสวยมากเลยฟาคอน
1.2
หนึ่งอ๋ออันนี้กว้าง 1.2 ใช่ป่ะ
ครับ
แคบมากนะ 1.2 รัดด้วยยาง 45/90 ล้ออยู่คู่เท่าไหร่เอ่ย
500ครับ500
500 บาทนะ
ตัวนี้ไม่แพงครับแต่ใช้ดีอยู่ครับ
แข็งไหม
แข่งไหมก็อยู่ที่ระดับปานกลางครับพี่ตัวนี้
แต่พอใช้ได้ถือว่าใช้ได้เลย
ใช่มันคือมันเป็น วัยรุ่นทุนน้อย
น
<laughs> คืออะไรี่ตัว
แต่ถามว่าสวยไหมสวยนะ
วัยรุ่นทุน วัยรุ่นทุนน้อยครับ
ให้สีมาได้สวยเลย แล้วพวกงานกลึงกระบอกโช้คอะไรพวกนี้
ช่างฟองเขาจะไปทำเขาเองที่โรงกลึงเขามีโรงกลึงที่สนับสนุนเขาอยู่
อ๋อก็คือมี
โรงกลึงช่างลุงครับช่างลุงชลบุรี
ช่างลุง ส่งอันนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่พอทราบไหม
ก็น่าจะประมาณหลายร้อยอยู่ครับหลายร้อย
นี่นะ
เขากลึงอย่างเดียว
คร่าวๆอยู่น่าจะประมาณไม่เกินสัก400 บาทนะสำหรับการกลึงกระบอกโช้คประมาณนั้นนะคร่าวๆก็ไล่กันมาต่อเลย
ใช่ ตีประมาณไปขนาดนั้นก็ได้
ภายนอกจะไม่ค่อยเห็นมีอะไรเยอะแยะนะถ้ามีเป็นพวกยิงทราย
เอ้ยอันนี้เขาลงยันไว้ด้วยเว้ย ดูดิ
ใช่ครับใช่ครับที่เด็ดที่เด็ดครับ นำเสนอ
ยันช่างฟ้อง มาเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีในเรื่องสเต็ปเครื่อง ก็ ฝาแท้งยิงทราย อันนี้อยู่คู่ละเท่าไหร่
คู่ละประมาณ500-600ครับประมาณ
ประมาณ 500-600 บาทใช่ป่ะสำหรับการยิงทรายนะ
ใช่
ยิงทรายฝาเครื่องสวยเลย แล้วก็ไล่มาเป็นที่สวิงอาร์ม
สวยงาม900ครับ
900 บาทใช่ป่ะ
900 บาท
อันนี้เป็นย่นเข้าป่ะ
แน่นอนพี่ <laughs> ย่นเข้าแน่นอน
ย่นเข้าแน่นอนนะสำหรับรถสายนี้สายเชงนะ
สายเชงครับ
อันนี้สวิงอาร์มเป็นของอะไรเอ่ย
สวยงามผมไม่แน่ใจนะตัวนี้นะ
น่าจะเป็นงานทั่วไปนะ
ใช่ใช่จะเป็นงานทั่วไป
งานทั่วไปเลยเป็นอลูมิเนียมอยู่900 บาทนะแล้วก็ ตัวโช้คครับ
ช่วงของ SPN ครับ950
SPN 950 ใช้ดีไหม
ตัวนี้ตัวใหม่ออกมาผมถือว่าดีเลยนะพี่
ตัวเนี้ยนะ
ใช่
ต้องบอกว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะสำหรับแบรนด์นี้
<laughs> เจ้าของแบรนด์เป็นสปอนเซอร์ได้นะครับผม
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันอยู่คู่ละเท่าไหร่นะ
950
950 ใช้ดีเลยนะ แล้วก็มาเป็นชุดท่อ
ท่อหนูลำลูกกาครับ
ของท่อหนูลำลูกกา
ใช่ตัวนี้ผมซื้อมันมานานมากนะ แล้วก็ผมก็เอามาพอดีท่อมันขาดเงี้ยผมก็มาใส่ท่อเอง
อ๋อ
เผื่อแบบตาหนูสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้ผม
อันนี้อยู่ใบ <laughs> เท่าไหร่นะ
2,000 กว่าบาทครับ
2,000 กว่าบาทนะสำหรับนี้ก็คือผ่าเพิ่มไปใส่ไส้เพิ่ม
ใช่
ใช่ปะ
คือ
ไส้มันขาด
ใช่ครับตัวเนี้ยมันขาดผมก็เลยใส่ไป
อ๋ออย่าใส่
3 ท่อนเลย
3ท่อนเลยยาวไปเลยนะ
ไม่เหมือนใคร
ของหนูลำลูกกานะแล้วก็ชุด ดุมสเตอร์ฝาดำนะชุดนี้ก็มีการสล็อตกันกึ่งไล่เบานี่ เสียวจัด แล้วแม่งที่เสน่ห์ของรถ รถสายนี้เลยนะ สายเชงเนี่ยผมชอบมาก บางโคน มึงทำกันขนาดนี้มึงไม่ถอดเลยวะ คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ คาใจผมมากเลยผมอยากจะถามเหมือนกันว่าใครมันเป็นคนคิดไอ้สล็อตแบบเนี้ย แล้วมึงไล่เบาน้ำหนักมันลงอีกเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้ เฟี้ยวเฟี้ยว สายนี้รู้กันอยู่นะแล้วก็ ชุดสเตอร์ อันนี้ก็เป็นสเตอร์เลททั่วไปนะ
ครับเป็นโซ่415ครับ
เป็น415นะก็ไล่ไป ก็ฟัน ไม่บอกดีกว่าช่างบอกว่าเป็นสูตรการไล่ใครไล่ได้ไล่เอานะช่างว่าอย่างนี้ เฟี้ยวนะสำหรับตัวนี้แล้วก็มาเป็นชุดเบาะเป็นของช่างแว่น
ช่องแว่นครับ แว่นหน้าวัดธรรมครับ
เบาะของช่างแว่นนะอันนี้ใบราคาประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้น่าจะประมาณ500-600ถ้าเกิดเราไปสับนะครับ
อ๋อสับนะถ้าสับอยู่ห้าสวยนะซิ่งดีเฟี้ยวเลยสำหรับตัวนี้
ใช่
ต้องบอกว่าภายนอก เดิมๆดิบๆพักเท้าก็ไม่ถ่ายไม่รู้ไล่เบาไปไหนเลย
ไม่ใส่เลยครับ
ขี่มากันยังไงวะ
ช่างฟ้องทำเองขี่เองด้วย
โอ้โหทั้งฟ้องขี่เองด้วย
ครับ
เดี๋ยว มาก็ถึงเรื่องสเต็ปเครื่องกัน
เอาพี่
รุ่นนี้เป็น 53 53นะ5ในกติกาของ53มีอะไรบ้าง
53 มี53ชักเดิม
ชักเดิม
กล่องเดิม
กล่องเดิม
ท่อล่างเดิม
ท่อนล่างเดิม
ครับ
ก็คือชุดวาล์วเปิด วาล์ว open
ชุดวาล์วเดิมด้วยครับ
เอาวาล์วชุดวาล์วเดิมได้ก็คือใบเดิมแต่สามารถหลีได้
วาล์วเดิมด้วย ล้าง
ล้างได้หลีได้ใช่ป่ะแต่ต้องให้อยู่ในใบที่เป็น
ครับครับ
standard ของรถ
ใช่อยู่ในกติกา
อยู่ในกติกานะแล้วก็เปลี่ยน cam เปลี่ยนสปริงวาล์วอะไรได้ปกติ
ครับ
ชุดคลัตช์ตัวกงตัวกด
ชุดคลัตช์บางรายการก็ล้างคลัตช์ได้
บางรายการล้างได้แต่โดยมาตรฐานส่วนมากจะเป็นเดิมใส่ได้แค่แผ่นกด
บางรายการก็ เดิม ใช่
โดยประมาณนี้นะแล้วก็ท่อนล่างเดิม
ข้างล่างเดิม
ชัก
ไม่มีเอาใช้เดิมเลย
ไม่มีก็คือท่อนล่างเดิมหมด
ข้อเหวี่ยงเดิมจากศูนย์ทุกอย่างเลย
ก็วัยรุ่น2,000 เมตรอะรู้กันอยู่แล้วชุดระบบน้ำมัน
เป็น E85 ครับ
E85 นะ แล้วก็มีทำอะไรไปบ้างไหม กับชุดน้ำมัน ลิ้น
ตัวนี้จะเป็นลิ้น28
28นะ
ประมาณ28
ติ๊ก
ปั๊บติ๊กเดิม
เดิมนะ
ติ๊กเดิมเลย
พวก regulate
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีอยู่แล้วนะ
เพราะกติกาห้ามเล็กเลย
กติกาห้ามนะ
ใช่
แต่เปลี่ยนสายน้ำมันได้
ใช่ครับ
สายน้ำมันเป็นสายใหญ่ได้นะถ้าคนเล่นรถพวกนี้จะรู้ว่าแม้แต่สายน้ำมันก็มีผลนะสำหรับอันนี้ต้องบอกว่าเฟี้ยวนะสำหรับรถทรงนี้ส่วนตัวผมชอบนะ
ใช่
รถ ทรงเชงทรงเตี้ยๆอย่างนี้ ก็นะตอนนี้พอดีอยู่ในสวนสาธารณะนะก็ เดี๋ยวเราจะไปต่อเสียงท่อให้ในท้ายคลิปเดี๋ยวไปหาที่จอดติดเครื่องกันก่อนนะ
ได้
ก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อ เรื่องว่างบประมาณเนี่ยที่ทำเนี่ยสำหรับ เครื่องตัวเนี้ยค่าเครื่อง
ส่งงานทั่วไปกับ เชงมัน ราคาคนละอย่าง
เอาส่งงานก่อน
ส่งงานทั่วไปก็ได้ประมาณ4,000 5,000ครับ
4,000 ถึง 5,000 บาท
53 150บวกแน่นอน
150บวกแน่นอนนะ เราได้อะไรมั่งคือผมเอามาทำผมได้อะไรบ้างหมายถึงว่าอุปกรณ์ข้างนอกที่จะเสริมเข้ามาในเครื่อง
ก็คือมีแคมมีลิ้นหัวฉีด
แคมลิ้นหัวฉีด
ลูกสูบ
ลูกสูบ
ประมาณนี้ครับ
ชุดนี้ประมาณนี้นะ อยู่ในงบ 5,000
ก็ฝาก็เราตุกนจัดการให้ เรื่องแยงเรื่องอะไร
ก็คือ 53 step นี้จบที่ 5,000 แล้วถ้าเป็นรถเชง
รถเชงก็ น่าจะสูงหน่อยครับแต่นี่ผมยังแบบไม่กล้า บอกราคาใช่ไม่กล้า
ก็ฟันธงนะแต่คือมีราคาให้สำหรับ ที่เป็นสายเชงอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าเฟี้ยวนะ ช่างฟองเดี๋ยว คลิปหน้าไม่แน่เราอาจได้เจอกับช่างฟองนะเดี๋ยวต้องไว้นัดวันมาคุยกับช่างอีกทีหนึ่ง
ตัวนี้จะเป็นแคมของช่างเบนซ์แปด
ก็ อ๋อตัวแคมเป็นช่างเป็นแปดริ้วแต่
ใช้ที่เดียว
อย่างอื่นก็คือช่างฟองทำเอง ความเร็วเนี่ยหน้าไมค์สำหรับเนี้ยเคยลองวัดเล่นๆไหม
วัด GPS ครับ
GPS นะ
โลเดียว เราพูดไปอย่างนี้แบบโลเดียวน่าจะประมาณขั้นต่ำกว่า140บวกแน่
นี่ขั้นต่ำ140บวก GPS นะสำหรับรถคันนี้
โลเดียว
53ท่อนล่างเดิมชักไม่มี วาล์วใบเดิม แคมเส้นหนึ่งแล้วก็ระบบน้ำมันจริงๆแล้วลิ้นเขาให้เปลี่ยนได้ไหม
คือจริงๆแล้วกิจการทั่วไปเนี่ยคือมันจะเป็นลิ้นเดิมแต่คว้านปากนะครับ
ลิ้นเดิมล้วง ลิ้นเดิมล้วงได้ก็ยังอยู่ในเรือนเดิม
ใช่
แล้วก็ระบบน้ำมันห้าม regulate
ใช่
ห้ามติ๊ก ติ๊กก็บางรายการ
ได้บางรายการเขาให้เป็นติ๊กแต่งได้ติ๊กเดิมได้แต่ว่าพวกผมคือ
ก็พอใส่ได้ แต่โดยหลักๆแล้วห้าม regulate
พวกผมจะใช้ติ๊กเดิมเลย
ติ๊กเดิมทำอยู่แล้วใช่ไหม ต้องบอกว่าเฟี้ยวนะหมดงบประมาณไปเท่าไหร่เนี่ยให้รถได้รถสภาพแบบนี้
ผมว่าเป็นหมื่นอยู่พี่
คร่าวๆสักหมื่นกลางๆอยู่ไหม
น่าจะอยู่ครับ
น่าจะอยู่นะประมาณหมื่นกลางๆนะสำหรับเพราะว่ารถเชงเนี่ยเน้นเบา
มันแลดูเหมือนไม่มีอะไรนะพี่
สมรรถนะดีแค่นั้นเองแต่คือจริงๆแล้วไอ้ในความไม่มีอะไรเนี่ย
ใช่ ทรงมันต้องได้
แม่งโคตรมีอะไรเลย
<laughs>
ต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่าทุกอย่างในเครื่องมันละเอียดอ่อน
โอ้แล้ว
เป็น
ไอ้เครื่องแบบมาโหเราไล่บางทีนะมันจบยากครับพี่คนช่างเขาจะรู้ว่าแบบโหต้องเสียลูกสูบเสียฝาเงี้ยเยอะ
ก็คือ กว่าจะจบเครื่องตัวหนึ่งเนี่ย ต้องลองผิดลองถูกกันมา พอสมควรอะสำหรับพวกรถพวกนี้นะ
ใช่
ช่างก็น่าจะรู้กันดี ก็อย่างที่เขาบอกนะรถไม่แรงอย่าโทษช่างให้โทษว่าตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอดีกว่า
ก็ใครอยากเฟี้ยวก็อย่างเงี้ย
<laughs>
ติดต่อ ทางช่างฟ้อง
ครับ
ติดต่อยังไงได้บ้าง
ก็ ชื่อเฟซ
ชื่อเฟซนะครับ
ชื่อเฟซฟ็อกฟิกครับฟองฟิก
ฟองฟลิก
ครับ
ภาษาไท
เฟซของช่างภาษาไทยของน้องได้เลย
ยเลย ฟองฟลิกนะครับก็เป็นช่างทำรถด้วย
ครับเอง
รับ จัดทรงจัดสภาพต่างๆตามนี้เลยนะ
ตัวขี่ด้วยอะไรด้วย
แล้วก็เป็นตัวขี่ด้วยก็เดี๋ยวเรามาคราวหน้าคงได้เจอกันสำหรับ ช่างฟ้อง แล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยว คลิปเสียงท่ออยู่ท้ายคลิปแน่นอนเดี๋ยวเราขยับสถานที่หน่อยแล้วก็จะ ต่อให้ฟังกันก็สำหรับส่วนตัวผมแล้วก็ ฝากคอมเมนต์นะครับเข้ามาว่าใครอยากดูรถอะไรต่างๆนะครับฝากแชร์ฝาก subscribe ให้ช่อง OversideRider ด้วยนะครับณตอนนี้เราก็เดินกันมาน่าจะ เกือบครึ่งทางและ หวังไว้คร่าวๆก็ โดยประมาณก่อนสัก 100,000 วิวนะครับเอ้ย 100,000 subscribe นะตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วก็ฝากช่วยกันแชร์เยอะๆฝาก ให้คนอื่นได้เห็นได้มากด subscribe ด้วยนะครับ ก็ฝากทั้งเพจด้วยเพจแว้นไรเดอร์นะครับสามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พูดคุยกับเราได้ก็สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมฟังเสียงท่อนะครับท้ายคลิป เหมือนเดิมนะครับตามสัญญาที่เก่าเวลาเดิมสำหรับเสียงท่อหนูลำลูกกานะสำหรับสเต็ป53ของช่างฟ้องนะไปฟังเลยครับ เป็นไงเสียงโคตรลั่นน่ะนี่ลงยันด้วยมาดู ฝาวาล์วช่างฟ้อง ใครอยากได้ลั่นๆนะแล้วก็มียันช่างฟ้องก็ติดต่อไปที่ Facebook ของช่างฟ้องนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ